แฟนๆ Coreball Cafe ครับ วันพรุ่งนี้นะฮะพรีเมียร์ลีกคู่เปิดสนามเป็นคู่แรกนี่มากันหัวค่ำตามเวลาบ้านเรานะฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ Nottingham Forest เตะที่ City Ground ครับ เจอกับเชลซี คู่นี้เราเคยคุยกันแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่า Forest ทะลึ่งแพ้เชลซีแบบเข้าตากรรมการขึ้นมา สามศูนย์ สามหนึ่ง นะฮะแฟนเจ้าป่าอย่าว่านะแมวนะ ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นนะฮะมีโอกาสสูงเลยครับที่แอนจ์ปอสเตโคกรูจะโดนไล่ออกนะนายแอนจ์นี่ชีวิตแกโลดโผนดีนะฮะ พาท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมนะฮะ สเปอร์ไม่ได้แชมป์มา สิบเจ็ด ปีนะแอนจ์เป็นคนแรกนะฮะที่พาได้แชมป์แต่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ โดนดานิเอลเลวีไล่ออก แต่ต่อมาดานิเอลเลวีก็เด้งไปเหมือนกัน และน้องไก่ก็ตั้งโทมัสแฟรงค์นะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ พักไม่นานนะ วันที่เก้ากันยายนครับ ฟอเรสต์ไล่นูโนเอสปิริโตซานโตออก และแต่งตั้งแอนจ์ปอสเตโคกรูคุมทัพแทนครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะ คุณไล่คนที่พาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ นิดเดียวก็จะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ยังได้ไปยูโรปาลีก คุณไล่คนที่พาทีมได้อันดับ เจ็ด ออก และแต่งตั้งคนที่พาทีมได้อันดับ สิบเจ็ด ลงมาแทน ก็ตอนนี้เห็นผลแล้วนะครับ เพราะว่าแอนจ์ปอสเตโคกูทำทีม เจ็ด นัดในทุกรายการยังไม่ชนะแม้แต่นัดเดียวครับ และเราเคยคุยกันไปแล้วว่ามีโอกาสที่เขาจะโดนไล่ออก โดยจากการวิเคราะห์นี่คือผู้ยากฮะฟอเรสต์เนี่ยจากทีมที่เล่นรับแล้วรอสวนในยุคของนูโน่ต้องมาเล่นรุกจัดถอยหลังหกล้ม แล้วปรากฏว่าก็หกล้มจริงๆนะในยุคของแอนจ์ปอสเตโคกู ซึ่งตอนนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเต็งหนึ่งก็คือชอนไดช์ตัวเต็งต่อมาในอันดับต้นๆก็คือราฟาเอลเบนิเตสนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถตัดราฟาเอลเบนิเตสออกไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะเกิน สอง วันเนี่ยเขาจะคุมพานาธิไนกอสในกรีซนะฮะเล่นยูโรปาลีกโดยยักษ์ใหญ่ของประเทศกรีซกุนซือเบนิเตสเนี่ยอายุ หกสิบห้า ปีแล้วเป็นชาวสเปนนะครับล่าสุดนี่คุมเซลตาบีโกจนถึงปี สองพันสี่ แล้วก็ว่างงานอยู่ตอนนี้นะครับ อืม ก็จะคุมพานาธิไนกอสเพราะฉะนั้นครับชอนไดนี่ก็เลยเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับอย่างไรก็ตามต้องให้โอกาสนายแอนช์แกก่อนนะครับตอนนี้เจ้าป่าอยู่อันดับ สิบเจ็ด ติดโซนตกชั้นเลยนะฮะใครจะไปรู้ว่าอาจจะพาทีมกลับมาชนะก็ได้ครับแต่แนวโน้มตอนนี้นะครับทางด้านของเอวันเจลอสมารีนาคิส เจ้าของสโมสร ของฟอเรสต์ฮะมีแนวโน้มว่าจะไม่ฝืนนะถ้าไม่ได้จริงๆเขาก็จะต้องรีบไล่นายแอนช์ออกถือว่าเป็นการแต่งตั้งที่ผิดพลาดจริงๆและตอนนี้ชอนไดช์กำลังว่างงานด้วยนะครับหลังจากแยกทางกับเอเวอร์ตันและไดช์ก็มีบ้านอยู่ที่เมืองนอตติงแฮมด้วยมีความผูกพันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับและ ที่สำคัญนะครับประวัติการพาทีมหนีตกชั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยตอนนี้เต็งหนึ่งที่จะโดนเด้ง ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนต่อไปครับก็คือแอนช์พอสเตโคกรูนะฮะที่เบตวิกเตอร์เนี่ยเปิดมาครับหกจ่ายหนึ่งเต็งสองคือลูเบนอาโมลิมครับแต่ว่าหนึ่งจ่ายเจ็ดนะฮะและเต็งสามคือแดเนียลฟาเค่ฮะหนึ่งจ่ายยี่สิบนะฮะก็เก็บมาฝากกัน ส่วนฟุตบอลในวันนี้ฮะน้าแมวเลือกไปที่ สาม ทีมเยือนเลยนะครับ มองว่าอิปสวิชทาวน์ในบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะกำลังเล่นได้ดีเลยนะ ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ สอง น่าจะบุกไปเก็บแต้มที่บ้านเดอะโบโรได้โบโรสามนัดไม่ชนะใครและแพ้เกมแรกไปแล้วนะครับ ไปแพ้พอร์ตสมัตที่แฟลตตันพาร์ค ศูนย์หนึ่ง ก่อนเกมทีมชาตินะก็ชี้ที่อิปสวิชมีแต้มเช่นเดียวกับเอสปันยอนนะฮะ ทีมนกแก้วฮะเกมรุกดีกว่าครับ จะบุกไปเก็บแต้มที่บ้านของเลอาโอเบียโดซึ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนะจากเวียโกปานโนวิชมาเป็นลุยส์กาลิออนนะฮะทีมเยือนเหมือนกัน และอีกทีมอีกทีมหนึ่งครับสตาร์บูครับ คุณเอาเปเอสเชมาได้เปรียบ หนึ่งจุดห้า หลังเกมทีมชาติด้วยแล้วก็เจ็บเยอะเลยครับ พวกเดมเบเล่ลูอิสบาโกล่าเดซีเล่ดูเอพวกเนี้ยยังไม่ฟิตเลยฮะแม้ว่าจะได้ควารัสเคเลียกับชัวนิเวสกลับมาช่วยทีมแต่สตาร์บูไม่หมูฮะสี่นัดหลังชนะไป สาม ล่าสุดยิงอองเช่ ห้าศูนย์ และตามหลังเปเอสเชแค่แต้มเดียวจะให้ยิงขาด สอง ลูกหลังเกมทีมชาติเจ็บเยอะอย่างนี้ยากฮะก็บอลรองอย่างสตาร์บุกสามทีมเยือนนะฮะอิปสวิชบอลแชมเปี้ยนชิพเอสปันยอลลาลิกาสเปนและสตาร์บุกลีกเอิงฝรั่งเศสครับ